เราได้เป็น
พี่ผม
ได้ทั้งหมดทั้งรางตัวหลวงปู่
อืมเราได้เป็นพันล้านเนาะ
โอ้ว้าว
อืม
บาดนี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางของพระธุดงค์จากถ้ำงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มาสามสามหก กะเข้าตกกลับของเพิ่นคือสามหกหกสามนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมอ่าเอา เอฟ ซี กะอ่า ก่อนที่เขาไปชมคลิปของ พระธุดงค์จากถ้ำ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ เอา เอฟ ซี ครับผมผู้ใดมีโชคมีหมานกับพระธุดงค์จากถ้ำบ่ครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นให้มาเลขสามตัวบ่กี่หางครับ เอฟ ซี ครับผม หลักฐานการยืนยันครับ เอฟ ซี ครับผมพระธุดงค์จากถ้ำสามสามหกเข้าหกสามสองตัวครับ เอฟ ซี ผมนะครับเนาะ เห็นว่าเขาบนอยู่แล้วครับ เอฟ ซี ครับผมคือบนคือบนล่างคือล่างล่างเพิ่นให้สี่หามาตัวเดียว นะครับเนาะแต่ว่าบนให้มา เลขแค่สามหางแค่นั้นครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะตัดเหรียญสองตัวก็ เห็นว่าเป็นตัววงอยู่พอดีครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นวงให้สามสามหกพอดีครับมันก็เข้าหกสามนะครับเนาะอันนี้คือหลักฐานการยืนยันงวดที่ผ่านมานะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมตามต่อแนวทางของพระธุดงค์จากถ้ำ วันนี้ ท่านจะปล่อยกี่ตัวกี่หางครับไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมปูเพิ่นว่าอย่างไรเนาะครับไปฟัง ปูเพิ่นจะถาม มีอย่างแน่เนาะ ครับผม โอ้ย มันบ่ฮ้อนอ่ะเด้ปู
โอ้ยหนาวเนี่ยแล้ว
เอ้าคือห่มผ้าปูมันบ่ฮ้อนเด้ <laughs> เอาปูเพิ่นปูเพิ่นหนาวเนาะครับเพราะว่าว่าบ่ฮ้อนเพิ่นแต่ว่าเพิ่นหนาว ครับผม
ยังในหมานต้องเงินเงิน
โอ้ยปูเอ้ยก็ได้พ่อค่ะ
คง
เออ ว่าบ่ได้มาโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
คง โอ้ยไอ้
แขนอีกแล้วมันบ่ปู
ไอ้ใจบุญเอาไปเราได้
โอ้
ทั้งโตทั้งเต่งเนาะไอ้สามสามหกไง
เด้ เอามัน
อันสามสามสองตัวหนึ่งก็จะว่าเอาสามสองก็จะตีเป็นให้มันเนาะ
ห่วย โอ้พี่บาถึงเลขตัวสันคติสันเนาะ
คือ ตัว เอาว่าเงิน
เออ
กันเอาแยกกันเอาหกสามสามหกเด้อ
เออ
บัดนี้เขาเจ้าไปเอา สามสองสองสามเสยไป
โอ้สามสองตัว
อ่า
เอ อ
เขาจะตีเป็นสามสองสองสามน้ำโอ้แม่นนี่ดอกปูแต่สามสองตัวมัน
อือโอ้
อ่า
ตีเป็นสามสองสองสามได้
โอ
ปูไห่มาสามสามหก
้ ตี
อ่าสามสามหกเม็ดเดียว
อืม
อ่าโอ
ตีตีเป็น้ตีเป็นพ่อพูนเฮ็ดได้ไหม
เออ โอ้
อ่า
โอ้ย
ย
น่าเกลียดน่าเออน่ะ
เออผู้สวกผู้หมานในผู้เห็นไหนมันก็สิได้ทันตัวเนาะ
อ่า โอ
อืม้
ไห่มาสามสามหกปูตีเป็นพี่น้อง
เออ
สามสองตัวตีปู
สามสองตัวก็เจ้าตีสามสอง
โอ
ถือทั้งล่างทั้งบนเส้ยแม่
โอ
ครับผมอืม้อืม
ก็เจ้า
จังขนาด
เสียมึงแล้วว่าแล้วหรอก
เอ
<laughs>
แต่กูเป็นมือ
เออ
อ
กันเฮ็ดแท้ๆกูยังตีว่าเป็น
เออ
อืมพี่น้องเห็นบ่เนี่ย
นั่น
เออ
เห็นบ่ ป๊าดอืม
อืม
อืม
อ
เออื
ม
งวดที่ผ่านมาเนาะ
ในวัน
สามสามหกอืม
อืม
อืม
มันถือแปดหมื่นกว่าเลยวันมึงโอนมาให้กูใส่จักหมื่นเนี่ยเดี๋ยววัน
ว้าโธ
คือแปดหมื่น
โอ้โทษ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 
แปดหมื่นกว่า
เออ
อืม
อื
ปานนั่นตีพูดเดี๋ยวนี้
ม
เอ้ยมันถือทั้งโต
โอ้
อ่ะ
ทั้งติ่งเนาะ
เออ
เออ
ทั้งตัวทั้งเตียงอีก
เอาเพราะว่าอันทางจันทร์เขาอัน
เออ
เล่นเรียกวิ่งเนี่ย
ครับผม
โอ้ครับผม
เรียกวิ่งเสียเลี้ยงเงิน
เอาอันนี้คือไล่มือปูไล่มือปูนะครับ
มาสามเนาะ
อ
เอฟ ซี ครับผมื
ม
อ่า
คงก็ไทยกับสามตัวเดียว
สามสามหกศูนย์หกสามอีกต่างหากสามหก
โอ้เลขวิ่ง
อืม
หกสามอีกครับ เอฟ ซีผม
เราได้เป็น
ได้ทั้งหมดทั้งรางตัวเดียว
อืมเราได้เป็นพันล้านเนาะ
โอ้
ขั้นล่าง
ว้าว
อืม
บาดดิปานนี่ เงินบ่ทับข้อหรอบ่ปู
เอา
เอาวิ่งสามได้ทั้งหมดทั้งรางเนาะปู
เออ
เอาเงินเล่าสั่งลงเงิน
เออ
บาน ไอ้คนเจียนก็หาสั้น
อืม
เออ
ก็เลี้ยวเลี้ยว
โอ้เขาเจ้ากัน
แล้ว
งวดก่อนก็ว่าห้าร้อยล้าน
อืม
อ่า
เอองวดพุ่นก็ว่าพันล้าน โอ้ยเงินที่บ่ทับหรอกบ่ปูปานนี้
โอ้ยเงินเล่าส่งให้ซุ่มลูกซุ่มหลาน
เอ อครับผม
เราหังทำบุญ
เอา
โรงเรียนไหนส่งบ่นั่นเนี่ยเราก็
เออ
โอ
ครับผมโอ้เราเฮ็ดบุญไปเรื่อย
้
อืมโรง
ได้หลายเฮ็ดหลาย
สร้างโรงเรียน
โรงพยาบาลนั่น
สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลมันก็
หนึ่ง ครับผมอันนี้หลักฐานเด้อเอฟ
โรงพยาบาลหนองเรือโรงพยาบาลหนองเรือก็แล้วแล้วบัดนี้เราไปขึ้นเสาเอกเขาโซ่ไว้อัน
ซี ครับผม โอ้ อืมอ่ะอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเด้อครับ
ของอัน
เอฟ ซีผม
นั่นน่ะไอ้
อ่า
ผู้เขียว
โอ้
ไปขึ้นเสาเอกเขาโซ่ไว้แล้ว
ปัดทูเพิ่นสางคักปันดิปูเดี๋ยวนี้
โอ้ย
มาเฮ็ดได้เฮาสิมีบุญสางคือเพิ่นปู
โอ้ยจ้า
อืม
โอ้บ่ได้ดอกปูเอ้ย
ขนาดเจ้าของเป็นผู้บอกแค่นี้ว่าถือแค่บาทเนาะ
เออ เอาปูปูได้แต่บุญบ่ปูบ่ได้บุญซื้อได้ล่ะปูก็จะซื้อแม่นล่ะปูคือว่าสิบ่ซื้อหันงวดบ่หัน
เอาคันว่าซื้อเขาก็ว่าเอาจักหาจักสิบเนี้ยเนาะ
ไว้ มันเอาจักหาจักสิบเอาน้ำผู้ใดก็ได้ดอกก็บ่ยากดอก
ก็เลยว่าโอ้ย
อืม
มุเจ้าส่งมาให้ใส่ไข่ก็เด้อบ่ยังปรุงวัน
เออ
ไปปรุงเดียว
เอาเขาเจ้าขาประจำเนาะ
อ่าขาประจำ
เออ
ลูกหลาน
เออ
ซุ่ม เขาเจ้าเคยถือนำเนี่ย
เห็นว่าได้จนคักจนแข็งต้องพญายปุ้งนี่ก็ได้ โอ้
อ่
พอพอออกเขาจะห้องถือไอ้เลขวิ่ง
เออ ครับ
มันสี่ห้าล้านอยู่
ว้าตัว
วิ่งสามนี่เขาทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
อื
อืม
ม
เราหังว่าของเงินเสียเลี้ยงเราหังว่าซื้ออยู่ประเทศไทยประเทศไทยมันได้หน่อย
โอ
เราไปซื้ออยู่ต่างประเทศเพราะว่า
้ โอ้
คันสมมุติว่าหมื่นหนึ่งมันได้สองหมื่นนะ
โอ้ครับผม
อันบ้านเฮานี่มันก็หมื่นต่อหมื่นเท่านี้
อื
เฮ้ย
เลขวิ่ง
ม
แม่นบ่ปู
เอา ตอนนั้นเลขวิ่ง
อื
อืม
ม
พันก็ได้พันเท่านั้น
เออ
อืม
ไม่ลงทุนหลายตัวเลยสิบล้านก็ได้แค่สิบล้านตัวนี้
อืม
โอ้
กันสั้นเราสิไปซื้อหม่องอื่นหรือเราซื้อในป้ระเทศไทยนั่นตัว
โอ ครับผมซื้อถือทุกงวดป่านเขาเจ้ายังให้ซื้ออยู่บ่ปู
เอา ไอ้
ผู้ขายนี่ผู้ขายนี่ก็คือที่กั้นใจขายจังซั่นบ่ปู
ยั่ว ยั่วน
<laughs> เนี่ย
อยู่ในอัน
เนี่ย
นั่นนี่ อยู่ในโทรศัพท์นี่มี
โอ้ปู
มีตั้งแต่วันที่หนึ่ง
อืม
สร้างมันปูนะนะ
อืม อืม
เออ
เอาแสดงว่าลูกศิษย์ลูกหาจะถือกันหลาย
เออ
อืม
ถือหลาย
เนาะปูเนาะ
สร้างหลายจนบ่มีหม้องที่สร้างแล้วโอ้ยเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเนาะเพิ่นซ่อนเพิ่น
บุญเพิ่นบุญเพิ่นเนาะ
บุญเพิ่นวาสนาเพิ่นคือว่านั่นล่ะ
ต้องติดตามดีๆ
อืม
อืม
พี่น้องเนาะ
ครับผม
ต้อง
อืม
อ่า อย่างว่าอยากรวยต้องติดตามปูไว้เด้อ เอฟ ซี ครับผม
เรียกวิ่งนี่เข้าเจ้าดี บ่ บ่นั่นจะเสีย
อ่า
บ่ผาด
เอาวันนี้วิ่ง
อืม
ปีปีนี้หางวดเหรอ
วิ่ง
อืมบ่ทันได้พลาดจักงวด
อืม
เอาวันนี้เป็นตัวไหนปูวันนี้วัน
เอ้า นั่นละ
วันที่หนึ่งเมษายนนี่ตัวไหนปู
นะวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยมัน มาเก้ากับหนึ่งเนี่ย
มาเก้ากับหนึ่ง
อืมแต่ว่าหนึ่งนี่เข้าเจ้าว่องไว
อืม เฮ้ยปู ให้ได้สามตัวติปูสองตัวบ่ให้บ่นี่
สองตัว
อ่าจะมาไหมบ่
อืม
แยกไอ้แยกเอาอยู่หันไปเสี่ยงมันก่อน เดี๋ยว คงสุดท้ายยังมาไหม
อ
อันื
ม
เลขวิ่งมีเก้ากับหนึ่งแต่ว่าเน้นไปที่หนึ่ง
แมน เน้นทีหนึ่ง
อ่าเอาวันที่หนึ่ง
แต่ว่าคงสุดท้าย
จะฟัน
งวดงวดว่างหันคงสุดท้ายเราก็ให้สาม
อ
ครับ
ื
อืมตั้งแต่ต้องงวด
ม
เราก็ให้สามบาทคงสุดท้ายเราก็ให้สาม
อ่า
อืม
ตัวยับกันเลย
โอ้ย เขาจะ
อาญะทั้งสามสอง
หาหาตัวจับใส่
อ่า
อืม
ไอ้ คนทางบ้านเขาจะจับ สามหนึ่งสามศูนย์สามสองสามสามลงมา
อ่าลวดลวด
โอ
ฮอด้อืมสามฮอดสามหาเขาเศร้า
สาม อ่า
เขาบ่กายหามหา
อืม
เขาถือเสยแม่โอ้กูเสียสุกแล้วสุเฮ็ดเป็นให้เนาะอันเนาะ
อืม
เออ
เอ้าทั้งว่านวิ่งสามเนาะมันว่า
เออ
เออวิ่งสามกันนอนนวลตัวเตะ
เออ
โอ้อันนี้เห็นว่า
บ่นั่นซ้ำเด้เขา บ่เรียนมากัน
อืม
ศูนย์หนึ่งศูนย์โอศูนย์สามศูนย์
ครับผม
นี่บ่เอาเลยเอา
คือคืองวดนี้ปูปล่อยสามตัวก่อนบ่ปู
เมียนเดี๋ยว
อืม
คงไทย
อ่า
จังว่ากัน
เออคงสุดท้ายค่อยมาตัดสองมันนะปูเนาะ
เมียน
โอ้
เว้ย อันแม่นั่น
อืม
งวดต้องห่างเกิน
เอาสามหางสามตัวสองหางไปก่อนครับอืมเน้นตัววิ่งหนึ่งนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผม
วิ่งหนึ่ง
อืม
แต่ว่า ฟันตัวเดียวว่าปูวงกลมไปนี่
เมียน
ว่าตัวได้ละปู
อืม
เอออัน ไอ้หก หนึ่งเจ็ดนี่
โอ
หกหนึ่ง้เจ็ด
เมียนอันที่วงกลมไว้
เออ
อ่าตัวเน้นเลยเป็นว่าปู
เมียน
หกหนึ่งเจ็ดพี่น้องเม็ดเดียว
แต่ว่าเรียกวิ่งเสียเรื่องเงิน
ครับผม